ว่าท่าน <laughs> สวดสวดนะครับน้องสาวลาอ้อมใจปียวันถาดทองสวนอาสามหน่อยฟอนออมโพนครับผมรายงานตนรายงานตัวกับพี่กับน้องสวนอาสามหน่อยฟอนออมโพนเดินทางมาแต่ใสอยู่บ่อไก่บ่อไก่พ่อไก่บินตกเดินทางมาจากอำเภอผู้เสียวจังหวัดเออผู้เขียว ผู้เขียวจังหวัดชัยภูมิเมื่อนี้ผิดพลาดประการใดต้องขอกราบประทานอภัยเสียงเบิดครับ งานบ่หลายได้แม่กินเหล่าหลายคือได้บุ อ่ะยกแรกแหกหมานฟังล่ำกันจังหน่อยอีเมเมื่อนี้จากสวนสามหน่อยฟอนออมโพนก่อนที่จวดจาดฟาดเบิ่มกันหอดตีสี วันนี้ไงดอกเมื่อนี้ได้มาเพราะแห้งนะ อ่ะอีพอเฮาเอาเอฟเฟกต์มาจากหน่อยอีพอ อายกแรกแหกหมานขออนุญาตไว้อ้อย่อคู่เหตุตามเหตุ กีดตามข้องสิทธิดีต้องระลึกถึงคู่กตัญญูคุณเจ้าคู่เข้าผู้สอนเนี่ยจังหน่อยพิษพลาดต้องขอกราบประทานอภัยเด้อแม่เด้อ เฮละวาสาธุ สาธุสาธุโกโกสันโธโกนาคามาโนคัสสโปโคตโม ละจังวสีเอ้ยสี สีอริยเมตโยสาธุเด้อคนมองเข้าผู้เจ้าที่เจ้าทาน เจ้าบ้านเจ้าเมืองเทวดาเจ้าทั้งหลายฝูงใหญ่ดอกยังอยู่ ทุกหมู่ไม่ไปประนอม ห้วยห้องของป่าประเทศทาดอกผู้เขา สาธุเด้อคุณแม่เจ้าธรณีก็ให้มีมาซอยให้มีเลดบ่คอยปราบได้ไพมาน กับทางคุณอาจารย์กันวงวานสอดส่องกับทางคุณอ่อปองกาลเวกลางดอน สาธุเด้อก็ให้เสียงวีวอนขึ้นหน้าดอกวันวันวอนไปเบิดทุกส่วนคุณแม่เจ้าธรณีคุณภาษีอริยเมตไตโยดวนแต่นอาอาอาพุทโธจงมาปกมาบัง จงมากางดอกมา เลือมมายำลามเออ รอ พอ ละน้อ โอ้ยบ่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 คือหรอกวะ มันเป็นจะไหนคือนั่นมาตายปอดมันจะเสียงเนี่ย มันคือยากตายปอดมันจะมาลำอย่าง นวลนวลเออเออเฮ้ยคือหรอ <laughs> โอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับได้ลำลำรวยๆเด้อ
ใหญ่ค่อยก็กินเป็นเด้เหล่าใหญ่ ก็จะได้ปิด
ละแม่นมาเด้อลุงสาธุสาวะคูบาเป็นเขาสาธุสาวะคูบาเป็นเขาคุณพระเจ้าพระองค์เอกนาโถคุณพระโถธรรมโมพามสั่งโกพามสาธุเด้อสาธุเด้อเขาก็ย่อมือนอบก็จอมคุณถูกตีดในวาระเมื่อได้มาลำสู่แข่งขันคุณถูกสันไว้เกี่ยวแกลาแรนไก่คุณถูกสันไว้เกี่ยวแกลาแรนไก่ให้มาไข่ก่อนลำวานแปรแล้วลำเด้อคุณพ่อผู้ข้าลำหรือฟอน หรือฝักกบละก่อนก็ให้เลื่อนอย่าได้ค่าขาดเกินค่าค่าข้างวางลำคุณเลื่อนลำให้มาอารำแล่มองคุณเลื่อนลำให้มาอารำแล่มองให้มาปองมาสู่กมูไข่การอ๋ออ๋อเอเอินเชิญเด้อมาลำมาอ๋อเอเอินเชิญเด้อมาลำผู้ขาลำเมื่อได้ให้มีนาสาไก่คุณเทพไทยมาเป่าย่อแสงคุณเทพไทยมาเป่าย่อแสงรับแถลงบทก่อนกยามีทั้งพังหลังเหลือนาฟังท่าไว้ก่อนนะหลังเหลือนาฟังท่าไว้ก่อนพนมก่อนกราบก็กย่อขึ้นใส่หัวตัวผู้ข้าไม่นำมาสู่วันตัวผู้ข้าไม่นำมาสู่วันได้ตกลงสัญญาเพราะว่ากันวันจังสาธุเด้อสาธุเด้ออย่าได้ไต่ข้าข้างผู้หลงทางหลีกแวหลีกแวคุณบิดาพ่อแม่ขอให้มาเลี้ยมกะกะบังสอนบอนเผือยาได้เสื้อกันละกองทางไปยาได้เสื้อพวกกันละกองทางไปให้มาไขคนลำกะยาแวไว้เวลาย้ำเขาเน้นทางลำยาวานะย้ำเขาเน้นทางลำยาวันละประชันต่อสู่ให้ความรู้ยาลงลามให้พวกให้เสียงทรงดังห้องลำให้พวกให้เสียงทรงดังห้องให้เสียงท้องมีเรียกกับกระแห้งแข้งกาสาธุเด้อสาธุเด้อไปได้ฟังลำขาดลำขายคนได้ถามหาทำหาว่าลำกาลำกันรับประชันเมื่อนี่ให้ดีขึ้นกว่าเขาให้ดีขึ้นกว่า เขา เฮ้ยออกเสียงท่องดีเนาะ สวดสวดให้จักบาทเนี่ยแพงอีแม่ อีแม่พลละคนอันพอล่ำแต่ไหนมาคือเสียงเป็ดกาผูแต่ว่า
เอองานหลาย
ได้ยินเสียงหมอลำไฟไส้แล้วก็จะกินลาบเป็ดกาผูเลยปฏิว่านะ
เออ
เอออันนี้จบลงไปครับผมเป็นการไหวอ้อย่อคู่เมื่อนี้พอเอาหลายเท่าไหร่พ่อเป็นกระใสสิทธิดีต้องระลึกถึงคู่กตัญญูคุณเจ้าคู่เข่าบูสอนเนาะแม่เนาะอ่ะเมื่อนี้สวนนะสามหน่อยฟอนออมพ้นในเดินทางมาตาใสอีแม่อยู่บ่ไก่บ่ไก่พ่อไก่บินตกสวนนะสามหน่อยฟอนออมพ้นเดินทางมาจากอำเภอผู้เสียวจังหวัดชัยภูมิ เอาผู้เขียวเต
อัน
เอาไปอยู่นั่นเสียวเสียว
ภูเขียว
บ้านอยู่หลังเรือนจำพร้อมบ่เด้อ
โอ้ทั้งเสียวทั้งเลื่อนจำ
เอออยู่ทางหลังเรือนจำเด้อบ่แม่นอยู่ในเรือนจำเด้ล่ะ
โอ้กำลังสิถาม
เมื่อนี้สวนนะสามหน่อยฟอนออมพ้นในเดินทางมาจากอำเภอผู้เขียวจังหวัดชัยภูมิเมื่อนี้มาพบพ่อกับน้องสาวหลาอ้อมใจปิยวันธาตุทองบุ้ย มาเหลี่ยมย่ำยาปลังข้าบวชแต่สุด เหลือเพิ่งจังนึกกะเลี้ยงเออเหอปันผ่าเอารถ
โอ้ย เออ เปียไปตาพีกากินข่อยแท้
เมื่อนี้สวรรค์นะสามหน่อยฟอนออมพดมาพบพ่อน้องสาวลาอ้อมใจปียวันธาตุทองโอ้คนกะงามน้ำกะของเสียงกะดีเสียงกะมวนเสียงกะดังหวนหวนปานของย่าคู่ ลานางเอ๋ยแม่นน้องทานหยังบัวชาตินี่ชาติคนลาเนาะ โอ้ยหนอ โอ้ยหนอ หนอ โอ้ยพอมาเห็นหัวใจคอยโหลดอ่อนป่านคนเมาซาเป็นน้ำวาสนากันซาตาพอแก่เป็นอย่างหนอย่าแม่จังบ่พอตั้งแต่นมพ่อมจีลานางเอ๋ยไอออกลำไหลปีขันผ่านมาในบ้านจังมาเห็นทั้งหานตอนข่อยดองมีเมียนี่จังแม่นคนเสียความหวังอย่างใหญ่ขันเสียถามสีไลโจทย์แก่ดอกแผลถามมาพอผู้ งามงามหัวใจข่อยหลอดว่าว่า น้อยมาไหลแถวะ
อีกแล้วดิ โอ้ย หม่อมงานมาแล้วมาชีเมาเราก็มาสีได้ล่ำ กูมัดสั่งเถอะ
เอ้ยเอาไปก่อนเด้อบักฮาไอ้เจ๊ไว้
ว่าไป
โอ้ยให้ว่าเอาไว้ก่อนเด้อบักฮาหัวใจบักสามเอ๋ยมึงอย่ามักเขาได้ขันมาลำมือนี่เป็นจังได้มึงอย่าเกิดอยากนั่นอยากนี่เขาดอกเนื้อสามขันบ่เกิดแล้วไตพอกันดอกชาติไม่แต่ว่ามามือนี่ให้ตัวเอาใจใส่ลำให้มันดี บักสามเอ๋ยบักสามเอ๋ยให้เมืองลำเอเหลเอเหลก็ใจอะไรก็เชื่อคนแม่เอ๋ยเบาจังดอยจังได้กะบัดกะอยู่เสือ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 กันบ่ปากบ่เตียมันสิเลี้ยงปูยิ่งกะตีนี่บักหาสีตะเตือนหมอแค้นไป ตายบ่ตายกับเผาละเมื่อเดียว เสียงอยู่ใสเสียง เสียงข่อยเสียงข่อย อะไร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  ขออนุญาตประกาศ ประกาศจะข้าสักก่อน คอยเลี้ยวเบื้องนะขออนุญาตประกาศจะข้ามาแค่นเจนเหรอเดี๋ยววันหนึ่งมันบอก ประกาศเด้อครับเด้อประกาศเด้อ เมื่อนี้ทีมงานคณะเจ้าภาพไปจ้างหมอลองหมอลำมาให้พี่น้องได้ฟ้อนได้มวนกัน เมื่อนี้พี่น้องมาเบิ่งหมอลำนี่ครับว่าแม่มานั่งเบิ่งหนังผีดิแม่ โอ้ยผู้ละคนละโซเลว่าเพื่อนหมอลำพร้อม หมอลำหาไม่อย่างทั้งวันทั้งดำพอวะ <laughs> ไปหมอแคน เฮ้ยเสียแต่เสียงบ่มีเนาะแม่เนาะเอาสู้ ขอบคุณเชียงเสียงดีๆเวทีลอยคอนไว้บ่อาบน้ำจากสามล้อมิวสิก เมื่อนี้เราลงล้อเดียวหนึ่งนี่นะ เอาเด้อนะพอดีนะพอขันมานี่จะพญาเบิงจักขวัญมัดนี่จะพญาเบิงจักขวัญจะเฝ้านี่เมื่อนอนเมื่อนอนกระเด้อซุ่มกินละวะซุ่มมาฝักลำก่อนฟันใส่อะไรละวะนั่นนาผมสุวรรณลุยกาสีได้ยาสีได้มารับเจ้าเหยาเขียนทุกเขตเขียนเขาซาลายปีมาผมรับนี่กระจางมีคนละจางหนังเอ้ยล่ะหันมาพี่ก่อนนั่นเด้อพอนั่นเด้อนั่นเด้อบ่รำก่อนแม่นจังอายจังอายใจเจ้าบ่โส เออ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 โอ้ยแค่ส่งเป็นไอ้อายจะได้บ่ อาสูนะหมอแช่นเฮา มันไม่มีเต้าห้องนี่ติเป็นบ้าอยู่นะ
สิว่าอายจังได้มีแต่พ่อคู่แม่คู่ได้อยู่บ้านเนี่ย เออ
อิหลีติเอาบักตวนมาขายสวนติ เออเออ ผมยังเปลี่ยวใจไรคู่ผมยังเปลี่ยวใจไรคู่ทุกวันอยู่กระโดดเดียวเปลี่ยวกายสาวใดเนาะจะมาเป็นเพื่อนสาวใดเนาะจะมาเป็นเพื่อนมาเป็นละแม่เสียเรือนมาเป็นละเพื่อนยามนอนกอดมันละคนเดียวว่าเวกอดมันละคนเดียวว่าเวโอ้ยยากเลย ย่านตื่นเสียงผูคือเขาเนาะ อาบอนยามหลับยามนอนกระโดดเดียวเปียวกาย หวานมนไทยผู้สาวทั้งไหนว่าจำไว้เดินนะไม่เดินอาเดินเดินจำไม่ได้กระโดดไอ้ลาดประตู แต่โอ้เสียงแต๋วแตก <laughs> โอ้ยอย่าให้มันมาถือกหมอลำไฟยิ่งเด้อพอมันสิไหลหู้ก็เก่าด้วยเนี่ย ผมยังเปลี่ยวใจไรคู่ผมยังเปลี่ยวใจไรคู่ทุกวันอยู่กระโดดเดียวเปลี่ยวกายสาวใดเนาะจะมาเป็นเพื่อนนะสาวใดเนาะจะมาเป็นเพื่อนมาเป็นแม่เสียมาเป็นเพื่อนยามนอนลากอดนอนละคนเดียวว่าเว กอดมันละคนเดียวว่าเวโอ้ยอยากเลยเด้ชีวิตหมอลำก่อนนะทุกคืนกับทุกวันอาวอนยามหลับยามนอนกระโดดเดียวเปลี่ยวกาย วัดมนไทยผู้สาวทั้งเลยว่าจำเวรนนาเวรนนารันนารันว่าจำไว้เด้อกะโหลกหลานบ้านเจ้าว่าบ้านเจ้าคำบ่อยเสือกา ผู้ใดตดมาเม็ด หมอนมนไทยผู้สาวทั้งหลายว่าจำเวรน เวรนอารันอารันจำไม่ได้กะโหลกหลานบ้านเจ้าว่าบ้านเจ้าครับบ่อยเสือกา เออเออ หากแฟนการุณเชื่อผมว่าบุญถือว่าสงสารสิบนิ้วผมขอกราบการลาสิบนิ้วละผมขอกราบการที่ท่านประธานจ้างมาลา ผมดังในโยกับแลกจากแฟนให้ถูกตัวแฟนบ่เช็คกระเด้อแม่นบ่ช่วยอาบ่ช่วยสิดังได้บ่เป็นเปียบดังเช่นคือดังนะว่าบ่มีคนไว้พักกระซอยแจวเรือแล้วแนวลำน่ะบ่คือกันเพิ่นมาแล้วลำน่ะบ่คือกันเพิ่นว่าคสัตถาบ่จากงานวางเป่าแฟน หากแฟนการุณเชียร์ผมว่าบุญเธอว่าสงสารสิบนิ้วแล้วผมขอกราบการนาสิบนิ้วผมขอกราบการที่ท่านประธานจ้างมาลาม ก่อน แม่ข่อยตื่นภูตีให้แม่ข่อยเมาเหล้าก็ได้ เอาลานอซ้ำพ่อเพียงนี้เอาลานอซ้ำพ่อเพียงนี้ขันตีก่อนให้คนฟังของของตีก่อนให้คนฟังของของสัตว์ไทยพี่น้องสิลงเจ้าบอนเดินสีหน้านวลคนอ้วนของใหญ่นักเลงยา มุ้ยพร้อมเสียงคองปั๊บปะหนึ่ง มุ้ยผู้ตีคองก็จะแม่นหูจังหวะให้ ประท่านนะไพ่เด้อแม่เด้อเสียงหมอลำเบิดแม่อตีคองให้จักบาทแน่แม่ กุหลาบแดงตีแม่ได้เทแน่นอนขั้นบ่ได้ทุบหำหมอแค้นข่อยเลย ซอยสอยพี่น้องฟังสอยให้สอยจากบาทซะก่อนเอาลำบ่ได้สอยเอาก็ได้ปะ ซอย สอยสอยพี่น้องฟังสอย สอยพี่น้องฟังสอย
จ้า
เขาบอกว่าผู้ใดมีกิ๊กเอาไว้ถ้าจอบไว้ถ้าลอย
ว้าย
ผู้ใดมีผัวหน่อยเนี่ยเอาไว้ถ้าควง
ว่าสันติ
ผู้ใดมีผัวหลวงเอาไว้หนึ่งเข่า
แน่
แต่ว่าขั้นผู้ใดมีผัวเถ่า
เอาไว้เฮ็ดหยังบ้าเนี่ย
เอาไว้เฮ็ดซ่าพนากิจอย่างเดียวนี้ก็ซอยครับ
โอ้
ซอยสอยพี่น้องฟังสอย
ว่าหยังอีกพี่
สอยพี่น้องฟังสอย
เออ
เขาบอกว่าผู้ใดอยากได้แกมให้ไปเอาอยู่โรงสี
กะแม่นละเนาะ
ผู้ใดอยากเห็นหีไปเลี้ยนหมอเลี้ยนแพทย์ แค่ว่าหีแค่ว่าแต่ด้วยกองกันโจโกอยู่
เป็นตาอ่อนช้อนแท้ดิ
แต่ว่าอย่าไปเลี้ยนสัตวแพทย์อย่าไปเลี้ยนสัตวแพทย์เนี่ย
เอามาบ่คือกันติมันเป็นหยัง
มันสิเห็นแต่หีงัวกับหีควายเท่านั้นอยู่ สวดสวดให้จักบาทแน่แม่ เสียงเบิดเด้อแม่เด้อ
เออ
ปฏิวัติหมอลำหามึงอย่ามาเสียงไหลแทบปฏิวัตินะ เออผู้ใดปรบมือให้ก็ขอให้ร่ำให้รวยเด้อแม่เด้อ
สาธุ
คิดสิ่งไหนก็สมมุ่งมาตรปรารถนาทุกๆประการ
สาธ
ย่างไปุทั้งไหนก็ขอให้พ่อตะขุมเงินขุมคำ
สาธ
สาธุเด้อสาธุเด้อ
ุ สาธุ
ขั้นแม่มีเจ้าหนี้ก็ขอเจ้าหนี้ขี่รถแหกโค้ง
ว้าว
<laughs> ผู้ปรบมือได้ละ
เออขอโป๊มน้ำแน่สัน
ผู้ใดบ่ปรบมือคือกันเด้อสาธุเด้อขั้นแม่มีเจ้าหนี้ก็ขอเจ้าหนี้ขี่รถแหกโค้งคือกัน แต่ว่ารถมุนน้ำยับแต่ว่าเจ้าหนี้พอเป็นอย่างมือสะพท่วงหนี้พอผมผมมือเขา <laughs> เสียงไอ้เสียงขอเสียงวัยรุ่นหน่อย โธ่ วัยรุ่นแว่งไงก็เป็นตายานแต่ว่า ทั้งพุ่นบ่ถอยได้ทั้งพี่ได้กี้กมาดึงอีแม่ข่อยไหม ขอบคุณวัยรุ่นวันนี้มีแต่วัยรุ่น
แมนไว้แต่วัยรุ่นค่ะ
รุ่นเจ็ดร้อยกับแปดร้อยไหม
โอ้ยอายุบ่ไรปะนั้น
บอกเงินเดือนเงินเดือนห้าเดียคนพุละคนก็จะได้แห่พันละอีแม่ข่อยอ่ะรอบนี้อาจารย์นาดนตรีผู้ผู้สาวสวัสดีครับ
เอ้ ยโอ้ยจะเป็นไหวงาม
เฮ้ยเกิดได้ไงมาพอเคยเห็นมืออีเล็กพ่นสวยแบบนี้เนาะ คนจะได้มาโพงามแท้ พร้อมแล้วไปเท่า พร้อมแล้วตีจวนให้แจ็คบาทเนี่ยฟอนงามๆล่ำบ่ได้ฟอนเอาไป เอาลุกขึ้นมาเด้อบัดเนี่ยแม่ลุกขึ้นมาเด้อเอาจับมือครับจับมือโอ้ย ขอเสียงวัยรุ่นหน่อย เนี่ยเป็นได โยเสือนะหมอแค่ตีจะหัวขวดกัน มาน้ำกันจะสู่หัวขวดกัน เอ้เอ้โสระแม่เด้อ เฮ้ยมาใส่เสียไล่ดอกคักแต่เหรอ เอาหมด ว่าให้บ่แม่นเห็นผีติอะไรกัน ว่าไม่ติ เอาเด้อล่ะพอดีล่ะพอเอาเด้อล่ะพอดีล่ะแม่เมื่อเนี่ยเป็นหน้าแม่นวันตะวาวันตะกันเอาบุญคุณพอ คนมาซออ่างแน่นเอาอ่างแน่พอเต็มกองพอสนามไหลมาเด้อแม่นจังน้ำจังน้ำห้องโอโสบูดด้วยเด็กคนเด้อแม่นของหลานของหลานพอได้มาลำงั้นนี่บ่ลำดีเด้อแม่นมาแล้วมาแล้วมาคนละเสียวโดนดังล้อตาฟังเด้อแม่นเขาเบื่อนั่นน่ะธรรมาจ่องพองอุ่นกันว่าจ้างเด้อแม่นได้แล้ว ว่า ได้บ่ อย่าให้ตาสมมีเหเลยบ่ อะสมมีหามให้น้ำเนี่ยบ่ คนละมาซาอ่างแดดเอาอ่างแดดพอเต็มห่วงพอสนามไหลมาเด้อแม่นจังน้ำจังน้ำก็ห้องโฮโสบูดด้วยเดียดคุณเด้อแม่นของหลาน ของหลัดพนมาลำงั้นนี่หมอลำดีเด้อมันมาแล้ว มาแล้วมาคนละเซลหล่นดังล้อตาฟังเด้อแม่ละท่อเมื่อนนั่นนะกะมาจ้องพองบุญกันว่าจ้างเด้อมันได้แล้วอ่ะได้แล้วเท่าแกก็ดีใจไปได้ยินกะละว่าดียก ดียกว่าโอเคงั้นตึกศิษย์มาเห็นเด้อแม่นคนก่อคนก็บ่ทั้งลำกะมวนสวงคนเท่าเด้อแม่นยนยนนาเมื่อได้กะมาแล้วเบิ่งออเบิ่งคักคักเด้อแม่นพวกเจ้าอ่ะพวกเจ้ากะมืออื่นเสียดายเสียได้ตามเด้อแม่นไขว้หลังอะไขว้หลังเธอฟังลำน้อยกันตีมาเด้อแม่นลำไขว้อะลำขวากระสิบปีก็บ่เปิดบวนเจ้าเกิดเด้อแม่นจังพ่อจังพ่อเห็นด้วยสุดทวนให้มาผมมามาพ่อมาพ่อกับพ่อแม่พุทธาให้ก้าวถึงอะกันเด้อเอากันเด้อกันมันมาถึงเลี้ยวให้มาฟังอะลำขาลำขาโสรสามลำเดียวดีโอ้นอรองเอ้ยยาเอ้ยยาเอ้ยละเด้อดังดื้อเด้อดังดื้อเด้อดังดื้อเด้อเด้อดังดื้อ ขอบคุณอะไรครับพ่อครับ เด้าในแม่ละหมอแค่นว่า บ่มีผู้ใดกล้าให้พ่อผู้ใหญ่คือข่อยดอก มาจะไหนพ่อ หมอแค่นเด้าในพอแล้วว่าจ้างเด้ายี่สิบบาท เด้าเด็ดเทียดเด้าเด็ดเทียด
ผู้เสียดผู้ข่อยแล้วเป็นหมอแค้นเด้แล้วเอวดีคือหยังเนี่ย ผู้ข่อยผู้ข่อย
ประธานอภัยเด้อพ่อเด้อ หมอแค้นข่อยเด้าบ่ค่อยเป็นส่วนมากให้ตาเขาเด้าเท่านั้น ว้าวว้าว เอาหานี่สาก่อนนอลงสีจุงก่อนละกะผู้ฟังมันเยือดสีเดือนไปหน้าหาก่อนมามาเอาละนอหานี่เอาหานี่ก็ฟังบ้านบอนเดินหนัวลันนาลันนาก้าวถึงหมอแค้นเท้าแค้นเท้าเอาแค้นมาเป่าเด้อปาดผมตะกะเบอเรียนใส่หัวเสียงทรงโยสานันงานเมืองสีปวดเนื้องอะบาคันบาคันจะเป่าแขนสีสั้นสีขันหล่อนต่อยสีต่อยเลียนแต่สีขันหล่อนต่อยกับก้อนของเหมันดังจันจันนาจันจันนาจันจันอ่อยยินนิตวันอินลากาสับเรแม่นลั่นชวนละลั่นชวนกระบอลใส่เจตีเจ็ดนั่นเด้ออยากยินแค่เท้าแค่เท้าผู้ดังมาย่องย่องอะย่องย่องละเด้อนางดื้อเด้อนางดื้อเด้อนางดื้อเด้อเด้อนางดื้อ สวดอาจารย์เมื่อคีย์บอร์ดโคบอร์ดเจ้า เด้าเด้าเด้าโยกเข้าไป เจิบ ขอบคุณทุกแห้งเสียทุกแห้งใจขอบคุณทุกมาไล่เทมอบให้ครับ ลำลำรวยรวยถูกหวยรวยเบื่อเด้อพี่น้องเด้อมาอีกแล้วครับผม พี่สาวเสียแดงไหวงามๆอ่ะหมอแค้นไหวงามๆทิศ เออเอาผมเดี๋ยวครับผมเดี๋ยวครับผม ได้แล้วเตี๋ย ไอ้คาเลขเนาะมันก็งวดต้องงวดแล้วก็หาเงินแน่ละเว้ย เอาหานี่เต้นหมอลำเด้อแม่นเจ้าเต้นเต้นหมอแค้นเด้อแม่นเจ้าเต้นให้มันเด่นเด้อแม่นละทั้งแอวให้คนนัวเด้อแม่นแซวแซวแซวสักกะบอนหลายย่ำยอดตาสะอ่อนเด้อแม่นละย่ำเต้นลาย่ำเต้นผู้สาวเห็นเยี่ยมใส่จนไผ่ไผ่เด้อแม่นกะยองกะยองว่าแอวให้กว่าหมามือนี่พอเด้อแม่นต้องกล้าสีผ้านำเด้อแม่นคนดังบ่แต่ฟังเสียงไผ่เสียงไผ่กระใสกันละบ้านนี่ขึ้นเวทีต้องสัวเสียนเมียครัวสอนสั่งเสียงระฆังเด้อแม่นดังขึ้นเอาดำขกะเฮาเหิมอย่ารอเอาให้ดังเด้อแม่นจอกอจอกอผู้ดานยอลงดินมวยผู้ยิงอะปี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 ผู้ซ้ำกับง้อน้อยเฮาต้องใส่มาเตะเข่าว่างนายตีเข่าตีเบาเบาเด้อแม่นวางไตบอย่อมให้เด้อแม่นคือขึ้นให้คนหัวเด้อแม่นละเปื่อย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 ผู้คนละมักติดใจหมอลำชายตีดีตีดีเขามีหมัดไต้ตีย่ำได้เด้อละแม่ละถูกเป่าคาแน่นฮาเกินหมูเดลาปูเนาะละแม่ละแม่ปาน้ำเมื่อกล้าเด้อละแม่ละซื้อดังตีผู้ได้เด้อแม่นกะหักกะหักกะดังอยู่เวทีแล้วก็บอกดันเด้อแล้วก็บอกดันเด้อก็บอกดันเด้อพอดันเด้อดันเด้อหมอลำดีเลือชาเลือชาว่าเปรียบกันทั้งหาดศิษย์อาจารย์คนนี้คนนี้ว่าเสียงดีลำมวนลำละชวนลูกฟอนลูกฟอสอนข่อยคนลำไผ่นั่นเด้อผู้ลำอยู่ฝากกำไผ่นั่นน่ะผู้ลำอยู่ฝากกำฝากกำกระเทียบทินนครตาสอนคนท่วมคนจกกระนางดูเริ่มแจ้งไปแสดงทั้งไทย ตั้งแต่พอตั้งไหนแล้วแต่ดากเป๊ะเป๊ะขวางเป๊ะเป๊ะซ้ำนี่ซ้ำนี่ซ้ำนี่เออซ้ำนี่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 เสียไปยานดอกเห็ดยา เฮ้ย สวรรค์แต่เจ้าของมามีเสียงละมาเนี่ยอะ โซ่คือเขาละเฮา ขอบคุณพี่น้องบ้านเท่ากันสุผู้สุคนครับ อ่ะ รอบนี้ไปแบบไหนลูกพี่คอยอาจารย์นักดนตรีหาหมองลงหาหมองผงหมองว่างเข้าสู่จังหวะไล่เตยให้แม่คอยฟอนงามๆเตยพิเศษแม่ขั้วดิ เอ้ย เอ้ย อ่ะฟังเตยเงาๆในรอบนี้ครับพิเศษสำหรับแม่ครัว เอ้ย เอ้ยฟังเตยได้แม่ครัวเด้อ มีสู้พี่ก็จะป่ามีสู้พี่ก็จะป่ามีผัวมาหมาเอาไปแหลกคู่ ส่วนให้เจ้าบ้านนะ มีสู้พี่ก็จะป่ามีผัวมาหมาเอาไปแหลกคู่ อิ้วเสียงอยู่ใสเสียง เสียงข่อยนี่ไหมเสียงข่อยนี่ไหม
<laughs>
ขอบ เชคสองขอบคุณตรงแห้งเสียตรงแห้งใจขอบคุณใหญ่เสียแดง
จ้า
ขอบคุณใหญ่เสียลาย
จ้า
อ่าเขาว่าผู้ใดมักใส่เสือลายเนี่ยเป็นคนหลายใจเนี่ยล่ะ
เจ้าแล้วเจ้าก็เสียเสียไร
เขาบอกว่าผู้ใดมักใส่เสือสีลายเนี่ยเป็นคนหลายใจ
แม่นบ่
แต่ว่าขั้นใส่เสือลายดอกบงบอกได้ว่าเป็นคนของใหญ่ <laughs> ผู้ใดใส่เสือสีฟ้าขาวาดาผัวเก่งเก่งเดียว
แม่นอยู่ตีมีอยู่บ่
ผู้ใดใส่เสือสีเขียวเกินว่าคนเขียวเขียว
ป้า
ผู้ใดใส่เสือสีแดงเนี่ยแทงได้สุหูผู้ใดเขาว่า แต่ว่ามางานเมื่อนี่มางานเมื่อนี่สิใครเนี่ยก็มูแต่ผู้ใดใส่เสือสีชมพูนี่แหละ
ใช่ละขอเสียงแจ็คบาทเนี่ย
ใส่แหละผู้ใดใส่เสือสีชมพูขอเสียงหน่อย อุ้ยมาอยู่ไก่แท่นนั้นเนาะเขาบอกว่าผู้ใดมักใส่เสียสีชมพูนี่สีดูดูเลยครับ
โอ
ฮะบ่มีจังเทียมาท่าน
บ่มีจักเทีย
โสดตีเอ้ย โสดตี
แมน
อุ้ยปีหน้าครับบ่ได้ผัวไฟสุมหีทิมแล้วได้ เนี่ยมีแห้งบ่ได้กินน้ำเขาว่าไปแต่ละตัวเหนื่อยคอยทว่า
โอ้ เออ
<laughs> เบิ่งต้องมีคีย์บอร์ดคอยเพียงนั่น
เป็นยัง
เฮ้ยแล้วหมานขึ้นได้ตายเลยนั่น
หูแดงได
เฮ้ยแล้วหมานไม่ ไม่ไม่ไม่นานสามหมดแล้ว
ไปว่าเจ้าฉันได้เด้อ
ขอบคุณครับเออ อ่ะส่งไม่ต่อให้หมอลำสาวหมอลำ